โอ้โหหีโหหีโหหีวันนี้เราก็จะมาต่อ part สองกันเลยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่น Forsaken นะครับ แล้วนะวันวันนี้ก็จะมาต่อ part สองนะครับ คือโอเค วันนี้ก็มาพบกับอวตารเจนโดงบน้อย เพราะผมก็ไม่มี Robux ในการอันนี้อยู่แล้วอะ อ่ะไหนดูสิใครเป็นโอเชน เอ๊ะเซิร์ฟนี่คุ้นๆฮะ อุ้ย วี ไอ พี ว่ะ เซิร์ฟนี่คุ้นๆนะทุกคนเหมือนผมเคยเห็น อันนี้นะครับก็จะมีเอ่อ มี ใครเดี๋ยวฮะ หน้าหน้าหน้าตาน่ากลัว โอเค ตอนนั้นโอเคผมแอบไปฟังนอกจอมันครับเจสันผมเวลสามสิบสี่แล้วเชลสกายผมเวลสามสิบแปดขาดอีกไม่กี่เวลเชลสกายก็ได้ milestone สองแล้วครับ ส่วนเจสันก็ใกล้จะได้เหมือนกัน แต่ฟาร์ม milestone แม่งฟาร์มยากอะ อืม อันนี้ครับไปครับอืม สุดโหดสุดโหดสุดโหด ต้องเวลห้าสิบใช่ไหมทุกคนผมถึงจะได้ milestone สองของเชลสกายกับ เอ่อเจสันนะน่าน่าจะเวลห้าสิบแหละ ไหนดูซิมันจะมีคนอยู่ในเซิร์ฟไหมอ่ะเนี่ย เอออยากเชิญเพื่อนเข้ามาว่ะเหงา Darkness Bob Bobby Blockman Blockman เราหน้าผมอะ ไปไปเนี่ยไปใส่เสื้อมันอะผมต้องจะผมต้องคิดค่าลิขสิทธิ์ใช่ไหมทุกคน ผมต้องคิดค่าลิขสิทธิ์ นะ อืมระหว่างนี้ก็เดินเล่นน้ำอะไรอะ พาก้า โอเคผมแปลไทยดีกว่า มันยืนเต้นตรงนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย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 ยูยูยู นี่ไงบล็อกแมน ทุกคนอย่าไปโฟกัสตรงนี้นะมันไม่ใช่หน้าผมอย่าอย่ามาใส่ร้ายว่านี่คือหน้าผมมันไม่ใช่หน้าผมซะหน่อย ไอ้เหี้ยกูร้อนตัวชิบหายไอ้ นี่ไงบล็อกแมนมันเอาหน้าผมไปใช้ดูดิ เต้นเต้นโชว์ไหมไงเต้นยั่วเฮ้ยไม่ใช่ละ โยโหอ่ะอ่ะอ่ะโห what the fuck killer แม่งโคตรโหดอ่ะ เจสัน skin วี ไอ พี ด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แม่งอสุเรได้ไหว แม่งไงอะสุเรตัวเจ๊งทุกคนโอ้ยเล่นมาสิบเอ็ดวันด้วย แล้วดูดูค่าการชนะ Survivor กับ Killer มาทุกคน ใครมันจะไปรอดวะถามจริง แล้วกูจะเต้นยั่วทำไมเนี่ย ไร้สาระใช่ไหมกูเนี่ย เอ๊ะบล็อกแมนเมื่อกี้มึง warp เหรอ ทุกคนดูดิ เฮ้ย รอใช่ไหมน่ะ นั่นคือรอในวันพีซใช่ไหม น่ะ I'm gay what the โอ้โห อันละใช่พอโอ้แค่เราในกันนะที่ใช่ เมื่อกี้ผมร้องเพลงมาตั้งแต่ลิขสิทธิ์ไหมอ่ะ ผมน่าจะมีความสุขเกินอ่ะจนร้องเพลงอ่ะ ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ร้องเพลงบ่อยมากเลยตอนอัดคลิปเนี่ย เหมือนมันไม่มีอะไรพูดอ่ะ ไหนดูสิโอ้โหเชลสกาย เหลือโอ้ last man standing ด้วย ผมขออนุญาตเปิดเสียงนะครับ เพราะประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ ได้อยู่ โอ้ย จอ bug จอ bug โอ้โอ้เอ๊ะ ผมเน็ตกากแล้วทุกคน ไม่ใช่ผมละ นี่ไงเชลสกายแม่งหันหลังไปฟันเจสัน เฮ้ย เฮ้ย หรือว่ามันจะรอด จะหรือว่าจะรอด เฮ้ย มีคูคิดมาสโตนสองด้วยว่ะ เฮ้ย มันรอดว่ะ The Last Survivor One เอ้ย บล็อกแมน อ้าวบ๊อบบี้หาย บล็อกแมนอะ นี่ไงบล็อกแมนอยู่นี่ โอ้ ตาต่อไป ครูคิด ไมสโตนสอง ที่มันหนีไอเจสัน skin วี ไอ พี ว้าว noob ก็ skin วี ไอ พี อ่ะ มันมี skin วี ไอ พี ด้วยเลยอ่ะ รวยจัด เอ้ยจอยเลย เย้ เริ่มเก็บอุ้ยน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลยฮะอันนี้ไง generator เสียงเหี้ยอะไร โอ้ย โอ้ย อุ้ยมึงมาแล้ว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 มาแล้ว โอ้ โอ้โอ้ อุ้ยได้ไงได้ไงเห็นไหมมันกำลังมันกำลังไล่ตีใครวะน่ะ มันไล่ตีเอลเลียตอ่ะทุกคนมันฉลาดนะเนี่ย เอลเลียตหรือเชนวะ ดูสิสองคนนี้จะใครจะตายก่อนเอลเลียตกับเชน แต่ผมว่ามันไล่เอลเลียตปะเพราะเอลเลียตแม่งตัวปัญหา เพราะถ้ามันเหลือเอลเลียตไว้ในเซิร์ฟอะเอลเลียตแม่งก็จะให้พิซซ่าคนไปเรื่อยๆแบบนั้นอะ แล้วเราคนลองคิดดูดิ มันเหลือมันมันเหลือมันเหลือเนี่ยมันมีสองคนอะแล้วแล้วคุณคิดดู แล้วมันมีเอลเลียตกับยกขอยกตัวอย่างนะเอลเลียตกับ เชลเลสไม่เกตหนึ่งสามเจ็ดอะยกอันนี้ยกตัวอย่างนะ มันแบบโหแบบเกตหนึ่งสามเจ็ดกำลังจะตายอะแล้ว อันเนี้ยเอลเลียตแม่งโยนพิซซ่ามาให้ เอลแล้วอันเนี้ย อะไรวะ เกตแม่งบล็อกอะพอเกตแม่งบล็อกปุ๊บแม่ง killer กูโดนต่อยอะมันลองคิดดูดิ quest เสร็จละ เอ้า เอ้าทำไม quest เสร็จหมดเร็วจังอะ โอ้ยนั่นไงมันเล็งเอลเลียตจริงด้วยมันเล็งเอลเลียต นั่นแหละ ดูสก้าดีมากดูสก้า ดูสก้าเอลเลียตเอลเลียตเลือดคุณเลือดเลือดเอลเลียตเลือดเอลเลียต โอเคเอลเลียตรอด เออกูคิดผิด ชิบหายแล้วหนึ่งนาทีนี้พวกเราต้องรอดเอ๊ะเอลเลียตเพิ่งตายแล้วผมเป็นศพเอลเลียต อย่าบอกนะ นั่นไงไม่ ผมอยากช่วยเพื่อนนะแต่ผมไม่ค่อยแม่นอะดิ ลองไหม หรือผมคน อันนี้เดียว ลูสก้าอยู่ด้วย โอ้เพลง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  โอ้ เอ้ยเดี๋ยวเกตหนึ่งสองสามเจ็ด skin อัลต้าคิวตายตอนไหนอะ โน วี ไอ พี เอ นูบ skin นี้โคตรเท่อะ แล้วดูมันเต้นฮาคาแล้วมันดูมันเต้นท่าฮาคารีดิ มันแอ๊กอะเฮียตายคนแรกอะมันตายแน่ ถ้ามันชนะครั้งนี้ไอ้ noob นั่นอะ noob skin วี ไอ พี นั่นอะถ้าเกิดมันชนะครั้งนี้คือมันจะชนะ survival หนึ่งพันรอบเลยนะเว้ย อันนี้คือเยอะสมมติชนะ survival หนึ่งพันรอบนี่คือเยอะสุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วนะผมไม่เคยเห็นใครชนะหนึ่งพันรอบ อะไรวะ I need some magic please cast your magic shell โอ้ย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 เหี้ยเหี้ยเหี้ย มึงมาตอนไหนวะ เฉยเหี้ยเอ๊ะ กูเพิ่งเห็นนุ๊กไม่ตายแล้ว อืมภาพสุดท้ายที่เราได้เจอกัน เฮียภาพสุดท้ายที่เราได้เจอกัน ผมว่ามันจะเหลือ มันไม่มีสุดสเตนเจ็ดอะไม่มีพ่อมันอะ เอ๊ะผมได้ยิน นั่นไงมันอยู่นู่น พิซซ่า ทุกคนเห็นพิซซ่ามันไหม ผมผมอยากอยากมี moment ชนะมาสโตนสองอะเพื่อนสิบเจ็ดวิขอร้อง ขอร้องอะอยากรอด ใช่คน เออเชนมันก็จะใกล้ตายแล้วเดี๋ยว เวลา โอ้กูวิ่งแล้วไอ้เหี้ย แล้ว อยู่กับเพื่อนเขาไว้ เอ๊ะ นั่นไงเหี้ยเหี้ยเหี้ย ดูไซก้าดูไซก้าเฮ้ยหนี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 อ่ะ เชนอ่ะมึงอ่ะหนีก่อนเลย ยังจะมาสุ่มอีก เจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง กูเต้นเย้เวลสามเก้าแล้วทุกคนตบมือดิรออะไร เย้ผมเวลสามเก้าแล้วทุกคน แล้วตาต่อไปโอ้ดูซิใครจะเป็นระหว่างคุกกี้มาสโตนสามกับ เจสันเควิน ไม่ใช่เฟอร์รี่นะทุกคนโอ้เสือ อาซูเละ <laughs> มาเต้นด้วยไม่มีอะไรทำ เนี่ยต้องสุ่มดูแล้วว่าผมกับไอ้ครูคิดมาสโตสามเนี่ยใครจะเป็น ผมผมเล่นศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดได้ไปแล้ว เย้ไอ้มันคุยคิดว่าโตสามมันเป็ด เฉียแล้วกูไอ้เหี้ย เออทำไมกู มันอย่าเกลียด เสร็จกูละ เออเออเออ เอาเหรียญมาอันนี้เอาเหรียญ มา เอ้ยมันช่วยเพื่อนนะ แย่ที่สุดเลย โอ้ย โอ้กูใช้ skill มั่วแล้วทำไมอยู่ดีผมผมกากอะดีวะ เสร็จกู ปึ๊บ เก็ต ทำไมอยู่ดีผมฆ่าใครไม่ได้เลยวะ นั่นแหละคือทั้งหมดคนเดียวของตัวแก้วในขณะที่ฉันทำ ว้าวสกา ขอ skin หน่อย เดสกาแม่งทำผมอ่ะผมติด slow เน็ตเลยทุกคน มันให้โลอะมันให้โล สวัสดีเจ๊ โอ้เสร็จกูแน่ เอา ลาก่อน ชิเลสกี้ฮะ เลือดเหลือยี่สิบเลือดเหลือยี่สิบกูจะฆ่าใครไม่ได้เลยเฮีย โอ้โหเฮียมันสามารถคีกันจริงๆเลยนะตอนเนี้ย อืม กูติด slow เน็ตอะ โอ้ทุกคนผมทำไมผมเล่นกากจังวะ กูโดนกูกลัวโดน เอฟ ซี ด่า ดูสกา ขอค่าหน่อย please ฮึบ อุ้ย no รู้แบบนี้ใครไม่เหรียญตั้งแต่แรกดีกว่า ทุกคน อยู่ดีเจสันผมเล่นกากลงอ่ะเป็นไปได้ไงอ่ะ ทำไมตอนผมไม่ได้ถ่ายคลิปผมเล่นดีอยู่นะ แปลกๆอะ เจสันวันเนี้ย ถึง part สี่แล้วอ่ะกูยังกูถ้าเกิดถึง part สี่ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ milestone สองอ่ะ โอ้จอ bug อีกแล้ว ต่อมาเขาคิด milestone สาม ใช่จริงด้วย แล้วดูมันเต้นใส่ผมดิ <laughs> คนน่ารักดี ว้าว นี่ไงเครื่อง generator มันให้ โอเคทำได้แค่สองก้อนนี้ บ่เหี้ย ไม่โดนว่ะ มันเรียกพ่อมันเหรอเมื่อกี้ ระหว่างนี้มันน่าจะไล่เอลเลียต ก็ทำ quest ได้ สะดุ้งหมดอยู่ดีๆแม่งเดินมา quest กับ quest เฮ้ยมีเลขสิบด้วยว่ะไม่เคยเห็นเลย ได้ละ คูคิส อย่าทำดูสิกาคูคิส ไม่โดนได้ไงวะ อย่าทำดูสกาคูคิสดูสกาคูคิสนั่นดูสกา โอ้นี้เสร็จแล้ว อืม ไปเยี่ยมดูสกาหน่อยไหม โอเคเยี่ยมหน่อยก็ได้ ไป ดูสกาน่ายังน่าจะปลอดภัย นั่นไงใช่ด้วย ดูสก้าฉันมาเยี่ยม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูสก้า นั่นแหละดีมาก ดูสก้า อย่าเพิ่งอย่าอย่าทำดูสก้า ขอร้องอย่าทำดูสก้า กูหนีเฮ้ยมันเล็งดูสก้าแบบมันมัน มันมันเล็งคนเดียวอ่ะใครแขนหักนั่นคือมันเล็งอ่ะ เฮ้ยเออดูสก้า ฉันขอโทษดูสก้าจะต้องหนี ไม่อยากทิ้งดูสก้าไว้ด้านหลังเลยอ่ะ ดูสก้า ดูสก้า ไม่ โจแดงเลยหน้าแดงเลยดูสก้ากูหน้าแดงเลย อ่ะแอบก่อน โอ้นี่เอง แกวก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 แต่นั่นน่ะแนวแต่น่ะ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  เหลือแค่สามคนมีชิเลสกี้ สองตัวเกตตัวหนึ่ง เพราะผมคิดผิดอะที่ผมอยู่มาอยู่คนเดียวเนี่ย ไปหาเพื่อนอยู่ด้วยโอ้เชี่ย ไม่โดนเฮีย ฮะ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 กูแขนหัก ทุกคนเออมันเผาผมทุกคน เสียงแม่งกวนตีนอ่ะเกลียดแม่ง ทำไมอยู่ที่ผมก็เล่น Forsaken กากลงวะ โอ้ last man standing ด้วย เรียบร้อยฟันลูกน้องแตกฟันลูกน้องแต่ไม่ได้ฟันตัวมัน เรียบร้อยทุกคน ครับเออ เออเผาไม่งไอ้เหี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาต่อ part สามกัน เอ่อ วันไหนก็ได้สักวันนึงแหละใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะครับ